สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะกล่องรีวิวครีมกันแดดของเกาหลีนะคะ ก็คือน้องคนนี้นะคะ Innisfree Intensive Long Lasting Sunscreen นะคะ SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ มาในขนาด 50 ml นะคะ ตัวครีม innisfree ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสูตรกันน้ำนะคะ กันน้ำกันเหงื่อ วันไหนที่จะไปว่ายน้ำหรือว่ามีกิจกรรมกลางแจ้งแบบลุยๆหนักๆนะคะ ตัวนี้เอาอยู่เลยค่ะ ตัวหลอดของครีมนะคะจะเป็นสีเหลืองนะคะ ส่วนกล่องนะคะเขาจะใช้เป็นกระดาษรีไซเคิลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีมข้างในกันค่ะว่าเป็นยังไง เนื้อครีมเป็นสีครีมครีมอ่อนๆนะคะ พอทาลงกับผิวหน้านะคะ เนื้อครีมก็ซึมเร็วนะคะ เกลี่ยง่าย พอทาแล้วจะให้ความเงาบนผิวหน้านะคะ แต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ เนื้อครีมซึมเร็วมากนะคะ ผิวด้านที่ทานะคะ กับด้านที่ไม่ทาก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาทาให้ครบทั้งสองด้านเลยค่ะ จากที่ได้ลองใช้มานะคะ ตัวนี้นะคะออกแดดหน้าก็ไม่มันไม่เยิ้มนะคะ หรือว่าจะแต่งหน้านะคะ ก็ไม่ทำให้มีผลอะไรกับครีมรองพื้นหรือว่าแป้งที่เราเซตหน้านะคะ สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ confirm ว่าครีมกันแดด innisfree ตัวนี้นะคะ ใช้ดีจริงๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ